สวัสดีครับทุกคนวันนี้เรามาอยู่กันน้าเทม ฟิชชิ่งนะครับ วันนี้เรามาฉีดยาฆ่าหญ้าเด้อแกเอ้ย ฉันไล่ท้อใจจริงๆแกดูระดับหญ้าถั่วแกดูมันถั่ว โอ้ฉีดงี้ฉันก็ตายวะ แกเอ้ย หญ้าก็ตัดให้ฉันจักหน่อยนี่ อู้แกฉันฉีดงี้ฉันก็ตายถั่ว แกดูถั่ว แกดูต้นมันถั่ว ยังสูงเลยแม่เว้ย ฉันฉีดอย่างงี้ฉันก็ตายแล้วข้าวก็บอกให้กินเลย พักเที่ยงไม่ได้พักเลยนี่ โอ้ตาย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 ฉีดงี้ฉันก็ตายทั่ว โอ้ตั้งกี่ไร่หนูแกดูทั่ว ตั้งกี่ไร่นี่ โอ้แล้วดูทั่วโอ้ยังรกเลยคือ หืมต้นมันฉันเหยียบหักเหมือนน่ะ ฉันไม่สนหรอก งานฟรีไปแกเออ ไม่ใช่งานเสียตังค์เลย อืมฉีดที่คุ้มยาฉีดให้หมดหมดจะได้พัก นี่ เดี๋ยวว่าเถอะดูงานเถอะ ดูเลยตั้งหลายไร่แกดูเถอะ อืม ยังไม่หมดเลย สู้ต่อไปได้แกเอ้ยนี่ กูมองแทบไม่เห็นหน้าฉันเลยเว้ย ดูเถอะมองไม่เห็นหน้าเลยคือ เนี่ยอ้าฝนก็มาแล้วแกเอ้ย ดูหญ้าโอ้ ท้อใจจริงๆขอบคุณครับ